เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ในวโรกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตรุ่นแรกของมหาวิทยาลัย และต่อมามหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงถือวันมิ่งมหามงคลนี้เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างเป็นทางการจวบจนปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สภาผู้แทนราษฎรได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นมหาวิทยาลัยแบบตลาดวิชา เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาแก่คนไทยทุกระดับ และได้แก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในสองทศวรรษแรกของการจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหง เน้นที่การแก้ไขการขาดแคลนที่เรียนในระดับอุดมศึกษาของประเทศในขณะนั้น ในทศวรรษที่สาม มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ขยายการเรียนการสอนออกไปบริการนักศึกษาในส่วนภูมิภาค และแก่คนไทยในต่างประเทศทั่วโลก ทำให้คนไทยจำนวนมากที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้รับบริการจากรัฐเป็นจำนวนมาก ในทศวรรษที่สี่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้พัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการในสาขาวิชาต่างๆเพิ่มขึ้น รวมทั้งตั้งปณิธานที่จะให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นองค์การสีขาว หรือองค์กรแห่งความโปร่งใส Transparent Organization และมหาวิทยาลัยสีเขียว Green University ในทศวรรษที่ห้า มหาวิทยาลัยรามคำแหงก้าวเข้าสู่ทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เป็น e-University นับตั้งแต่รับสมัครนักศึกษาใหม่ การลงทะเบียน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ทั้งระบบ Cyber Classroom และระบบ Course on Demand การจัดสอบออนไลน์ ช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสองปีที่ผ่านมา ภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัย คือการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ใน สิบสี่ คณะ หนึ่ง สถาบัน ตามปรัชญาที่ว่า ส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม โดยมีอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยว่า ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ มหาวิทยาลัยได้จัดห้องเรียนในส่วนกลางที่หัวหมาก และวิทยาเขตบางนา เพื่อเป็นสถานที่เรียนสำหรับผู้ที่มีเวลามามหาวิทยาลัย รวมถึงส่วนภูมิภาคที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติทั้ง ยี่สิบสาม แห่ง การจัดหอสมุดกลางเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าทั้งในระบบเดิมและระบบอัตโนมัติที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งค้นคว้าได้สะดวกยิ่งขึ้น ในการพัฒนาศักยภาพนักศึกษา มหาวิทยาลัยส่งเสริมและสนับสนุนองค์การนักศึกษา สภานักศึกษา ชมรมต่างๆ ทั้งด้านวิชาการ กีฬา ศิลปวัฒนธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม จัดฝึกงานเพื่อพัฒนาความรู้ ด้านร่างกายและจิตใจของนักศึกษาให้สมบูรณ์ทุกด้าน ในด้านสนับสนุนการวิจัย ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ทั้งของคณาจารย์และนักศึกษา ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติและระดับชาติ ในด้านการบริการวิชาการสู่ชุมชนและสังคมนั้น มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับจังหวัดต่างๆ จัดบริการวิชาการจากคณะต่างๆ ไปยังเกษตรกรและกลุ่มชุมชนต่างๆ จนประสบความสำเร็จทั้งในระยะต่อเนื่องและยั่งยืน รวมทั้งได้จัดบริการวิชาการทั้งจากคณะและจากสาขาวิทยาบริการสู่สังคมเป็นจำนวนมาก ในด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยได้สืบสานประเพณีที่ดีของประเทศไว้ครบถ้วน ให้บัณฑิตรามคำแหงเป็นบัณฑิตที่มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย จากการที่มหาวิทยาลัยได้มุ่งมั่นให้การศึกษาได้มาตรฐานนี้เอง ส่งผลให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้รับการยอมรับจากทุกวงการและทุกวิชาชีพมาตลอด ห้าสิบ ปี สมดังปณิธานที่ว่า พัฒนามหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้เป็นแหล่งวิทยาการแบบตลาดวิชา มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม และมีจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคมตลอดไป